และในคลิปนี้ครับพี่จะมาสอนวิธีการหาผลึกคริสตัลแบบฟรีๆนะครับ แล้วก็เอาไปแลกรับแฟชั่นถาวร skin ปืนได้ถาวรฟรีๆยกเซิร์ฟเวอร์เลยครับ รายละเอียดทั้งหมดและกิจกรรมจะเป็นยังไงครับ กิจกรรมเริ่มพรุ่งนี้แล้วนะทุกคน แล้วก็มี map ใหม่เข้ามาด้วยนะฮะ อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ตัดเข้า intro ได้เลยครับ
ร้านลุงแว่นรับเติมเพชร Free Fire แบบเมลพาสแล้วก็แบบ UID ในเกม ราคานี้ผมเติมเองการันตีปลอดภัยไม่มีเพชรแดงแน่นอน กดเองทุก ไอ ดี สนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ทักเฟซส่วนตัวไปเติมกันได้นะครับ แล้วก็ถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนะครับ มาเติมเพชรร้านผมเยอะๆนะครับ ทุกคนอุดหนุนกันหน่อยนะ ขอบคุณครับ
รายละเอียดการเชิญเพื่อนแบบใหม่นะครับ patch หน้าก็จะมีการอัปเดตเข้ามานะ ในส่วนของการอัปเดตการชวนแล้วก็การตอบรับคำชวนเนี่ยจะเปลี่ยนให้เราเลือกได้ สาม แบบก็คือ ตอบรับคำเชิญเพื่อนร่วมเข้าทีมอัตโนมัติ แล้วก็ยอมรับหรือว่ากดปฏิเสธเข้าอัตโนมัติ หรือว่าตั้งเป็นโหมดห้ามรบกวนนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะสะดวกปลอดภัยง่ายสำหรับคนที่ ไม่ชอบให้ใครชวนเข้าไปร่วมในตี้นะครับอืมก็สามารถตั้งได้ว่า จะตอบรับคำเชิญอัตโนมัติเลยไหมเวลาเพื่อนเราชวนมาแล้วเราเข้าไปเลยไม่ต้องกดรับ หรือว่าจะตั้งเป็นแบบ กดยอมรับเองก็ได้ หรือจะตั้งเป็นห้ามรบกวนก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะ มันจะมี สาม แบบให้เราปรับแบบนี้เลย ซึ่งในการอัปเดตรอบนี้จะเข้ามาใน patch หน้านะครับ ผมก็รอรับรอใช้งานกันได้นะครับ มีห้ามรบกวนเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ออนไลน์นะครับ สามารถปรับได้ สาม แบบเลย แล้วก็โหมดใหม่ล่าสุดครับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับโหมด Zombie Hunt ครับ อันนี้เนี่ยพี่ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าพี่ได้เข้าไปทำการเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆทุกคนครับ พี่ได้เข้าไปเล่นแล้ว ปรากฏว่าสนุกมาก นะ สนุกมากๆ ก็สำหรับเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่อยากเล่นนะฮะเดี๋ยวพี่จะไกด์เล็กๆน้อยๆให้เป็นรูปแบบเป็นเทคนิคการเล่นนะครับ รูปแบบการเล่นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบซอมบี้ผ่านด่านเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ผ่านด่านไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ระดับความ ง่าย เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ระดับง่ายสุด เออ แบบตัวแบบพวกซอมบี้กากสุดอะไปจนถึงตัวบอสเลย นะ ก็ ไม่เชิงว่าไกด์หรอก แต่ก็เป็นเหมือนแบบน้องๆทุกคนน่าจะเคยเล่นแหละ มันเป็นแบบซอมบี้ เนี่ย ดูตามคลิปเลยเห็นไหมเป็นแบบซอมบี้ที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็คาดว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมีของมาให้เราแลกๆไปใช้งานในโหมดนี้กันด้วยนะครับ นะ แล้วก็ มันจะมีโหมดอยู่ สาม ตัวก็คือโหมดง่าย โหมดปกติ แล้วก็โหมดยากสุด ซึ่งโหมดยากสุดเนี่ยมันจะ เป็นเป็นโหมดที่ค่อนข้างจะยากสุดไหมส่วนตัวว่าพี่ว่าก็ไม่ยากนะน้องๆถ้าเราช่วยกันเล่นนะครับอืมช่วยกันเล่นกับเพื่อนๆในตี้อะไรเงี้ย ก็ น่าจะผ่านกันได้ทุกคน แล้วก็มันจะมีบอสอย่างที่พี่บอกไปนะครับ เมื่อเราเล่นจบโหมดง่ายแล้วก็โหมดปกติหรือว่าโหมดปานกลางแล้วเนี่ย ตัวสุดท้ายมันจะเป็นโหมดยากสุดนะครับอันนี้พี่เล่นในโหมดง่ายนะจบไปแล้วนะครับต่อไปที่พี่จะเล่นก็คือในโหมดปานกลางหรือโหมดปกตินะครับซึ่งโหมดปานกลางหรือโหมดปกติเนี่ยมันก็เป็นธรรมดาที่จะยากหรือว่าโหมดเล่นเล่นแบบปกติแหละมันก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายนะครับทุกคนก็สามารถเล่นได้ผ่านได้อะไรประมาณเนี้ยอืม ยากไหมไม่ยากนะส่วนตัวพี่นะครับน้องๆถ้ามาเล่นก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยอาจจะแบบชวนกันเข้าตี้มาลงลงเขาเรียกว่าอะไรล่ะเล่นเล่นอีเวนต์หรือว่าลงดันก็ได้เออลงดันอืมเพราะว่าถ้าแบบว่าแบบเกมแบบเก็บเลเวลอะไรเงี้ยก็จะเรียกกันว่าลงดันลงดันนะแต่ Free Fire มันไม่ใช่เกมเก็บเลเวลไงเออมันเป็นเกม Battle Royale เพราะงั้นก็ขอเรียกคำว่าลงดันแล้วกันนะครับลง dungeon นะครับอืมอ่ะผ่านแล้วเห็นไหม มันก็เป็นเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับเนี่ยมันเป็นไกด์เล็กๆเนาะพี่ไม่ได้เล่นให้ดูทั้งหมดนะถ้าเอา gameplay มาทั้งหมดเนี่ยน่าจะไม่จบหรอกครับวันเนี้ยนะเออนี่ฮะ ชื่อ map ว่าปีศาจกองทรายนะทุกคนมันจะมี map ง่าย map ปกตินะครับแล้วก็อันนี้คือยากสุดนะน้องๆคือยากสุดเนี่ยสำหรับพี่นะถามว่ามันยากไหม มันก็ค่อนข้างยากครับนะถ้าเกิดคนไม่เคยเล่นนะแต่ถ้าส่วนตัวคนที่เคยไปเล่นมาก่อนแล้วเนี่ยแล้วมาเล่นในโหมด เซิร์ฟเวอร์ปกติเนี่ยก็น่าจะน่าจะ จะน่าจะรู้ว่ามันต้องเล่นยังไงต้องผ่านยังไงอะเนาะเออ แล้วก็ รูปแบบการเล่นก็เหมือนปกติเลยไม่มีอะไรมากนะครับ แต่มันจะแตกต่างตรงที่ด่านสุดท้ายนะครับอย่างที่พี่บอกไปว่า zombie hunt หรือว่าโหมดลงดันเนี่ย มันจะมีบอสในด่านสุดท้ายด้วยนะครับซึ่งด่านสุดท้ายเนี่ยมันจะมีบอสที่เป็นมังกรตัวนี้ไหม โคตรเจ๋งครับน้องๆ บอสมังกรตัวนี้นะครับ ถามว่าผ่านยากไหมผ่านยากนะครับผ่านยากด้วยแล้วก็ผ่านง่ายด้วยมันมีเทคนิคของมัน ก็แล้วแต่เราจะเล่นนะครับเราต้องเล็งหัวดีๆนะครับ อืมใครที่ยัง เขาเรียกว่าอะไรวะ ก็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 มันเป็นตัวบอสอะเอาง่ายๆ <laughs> เนี่ยเห็นไหมผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากเล่นก็ลองเล่นกันได้ใน patch หน้านะครับหรือใครที่มีตัวเกม Free Fire Advance อยู่เนี่ยก็สามารถเข้ามาทดลองเล่นก่อนเพื่อนได้นะครับวิธีการโหลดและวิธีการสมัครนะพี่ได้สอนไปแล้วในคลิปก่อนก่อนหน้านี้เนาะลองย้อนไปดูก็ได้หรือกดที่ตัว ไอ ด้านบนขวามือก็ได้นะครับ แล้วก็กิจกรรม Rock Music Metallic คู่ใจ สำหรับแฟชั่นชุดใหม่ ที่กลับมาขายเก่า เอ้ยไม่ใช่แฟชั่นชุดเก่าที่กลับมาขายใหม่นะครับผมมาทั้งเซตเลยนะครับ นี่ดูดิมีทั้งปืนมีทั้ง skin มีด skin กระเป๋า skin ice wall เข็มกลัดอะไรเงี้ยครบเลยนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหกถึงสอง เมษายนนะ กิจกรรม Rock Music Metallic คู่ใจแล้วก็กิจกรรม ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด ครับน้องๆมีปืนปลาย่างปะ <laughs> Desert Eagle Fishy Delight ครับผมอัตราการยิงสอง magazine บวกหนึ่งความเร็วเคลื่อนที่ลบหนึ่งครับสำหรับ skin ปืนปลาย่างปะมีปลาย่างปะน้องๆ <laughs> ก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับแล้วก็ ยี่สิบสี่ถึงหก เมษายนครับหน้ากากไฟแล้วก็ Black Demon ไฮไลท์ประจำสัปดาห์เลยนะครับคนสุ่มกันเยอะมากแล้วก็ลุงแว่นบอกว่ามีน้องๆหลายคนเนี่ยมาเติมแพ็คเนี่ยกันเยอะมากๆนะครับผมนะใครที่อยากจะเติมเพชรร้านลุงแว่นก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะฮะไปเติมแล้วก็สุ่มกันได้นะซึ่งส่วนตัวพี่เนี่ยพี่มีชุดนี้แล้ว พี่พี่ได้โค้ดมาพี่ได้สุ่มชุดนี้แล้วพี่ไม่ได้สุ่มนะน้องๆ พี่ไม่ต้องสุ่มเลยพี่พี่ไปงานเกมแล้วพี่ได้โค้ดมา <laughs> ก็ขอโทษทีแล้วกันนะครับน้องๆที่พี่ไม่ได้แลกให้น้องๆแล้วก็ไม่ได้สุ่มให้น้องๆดูนะครับส่วนตัวใครที่ยังไม่ได้สุ่มหรือว่ายังไม่มีชุดหน้ากากไฟหรือว่าแฟชั่นใหม่นะครับผมนี่ Black Demon เนาะหกร้อยหกสิบหก โทเค็นในการแลกครับสุ่มดวงดีก็ได้ชุดสุ่มดวงซวยก็ได้โทเค็นไปแลกนะครับเอาละครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเวลานาฬิกาสายนาฬิกาเดินนาฬิกาดิจิตอลนาฬิกาอนาล็อกก็สำหรับในวันนี้นะครับกิจกรรมการแจกของฟรี ยี่สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปน้องๆเข้าเกมมาทำภารกิจเก็บสะสมโทเค็นผลึกคริสตัลไม่ใช่ผลึกคริสตัลสิเป็นเศษมันอืมเป็นเศษผลึกคริสตัลเก็บมาแล้วก็ไปแลกได้ตามรูปนี้เลยเห็นไหมหลักๆเนี่ยมันจะมีปืนอยู่สี่กระบอกนะครับผม เอ เค สองกระบอก เอ ซี แปดศูนย์ หนึ่งกระบอก เอ็ม สองสี่เก้า หนึ่งกระบอกแล้วก็มีชุดชุดเนี่ยน่าจะมีประมาณ สองสาม ชุดนะครับ ที่เป็นแบบแรๆแล้วก็มีแบบที่น้องๆเคยเห็นกันนะครับชุดชายชุดหญิงชุดหญิงชุดชายนะครับแลกได้นะฮะโดยการเก็บสะสมโทเค็นเศษผลึกคริสตัลไปแลกให้เป็นผลึกคริสตัลหนึ่งลูกนะแล้วก็มาแลกได้นะครับแล้วก็เหมือนจะมีพวกชุด หลักๆก็จะมีชุด พี่หลามสแนปปี้นะครับพวกนี้น้องๆน่าจะเคยเห็นกันแล้วใช่ไหมมันเป็นชุดเก่าเนาะเออแล้วก็มีอีกหลายชุดเลยนะครับซึ่งส่วนตัวพี่ว่า <laughs> น่าจะเลื่อนหาไม่หมดนะครับวันนี้น้องๆเอาเป็นว่ารอดูในเกมมันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะใครรอได้ก็รอนะครับน้องๆถ้ารอไม่ได้ก็พลาดของฟรีนะจ๊ะเออเพราะงั้นรอดูกันหน่อยนะครับว่าของฟรีเนี่ยในวันพรุ่งนี้จะมีอะไรแจกบ้างแต่หลักๆเรารู้วิธีการเล่นแล้วก็วิธีการได้รับก็พอเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่จะไกด์ให้เล็กๆละกันสำหรับวิธีการเล่นเนาะแต่ก่อนที่จะไปบอกวิธีการเล่นและได้รับนะครับ เราไปดู skin ปืนกันหน่อยนะน้องๆเออ skin ปืนที่เขาจะให้นะครับผมจะมีอยู่สี่ตัวนะจะมี เอ ซี แปดสิบ เอ เค สีทองนะครับเป็น เอ เค สี่สิบเจ็ด นี่แหละ เอ็ม สองสี่เก้า แล้วก็ เอ เค กระบอกหนึ่งอืมมี เอ เค สองกระบอก เอ็ม สองสี่เก้า หนึ่งกระบอก แล้วก็ เอ ซี แปดศูนย์ หนึ่งกระบอกนะ ซึ่งส่วนตัวพี่เนี่ย พี่มี skin ปืนแค่กระบอกเดียวที่ให้ได้ดู เนี่ย <laughs> Water Balloon ครับ magazine หนึ่ง damage หนึ่งระยะลบหนึ่งนะครับ ก็ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ก็สามารถทำภารกิจเก็บของเก็บโทเค็นมาแลกได้นะครับ ส่วนอย่างอื่นพี่น่าจะไม่มีนะ เอ เอ เค เรามีไหม ไม่มีแล้ว ต่อไปอะไรนะ ต่อไปจะเป็น เอ ซี แปดสิบ เอ ซี แปดสิบ เอ ซี แปดสิบ มีไหม ขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะ ไม่ได้เตรียมด้วย เอ ซี แปดสิบ อืม นี่ อ่ะ มีไหม ไม่มีครับน้องๆ <laughs> เออ ก็ ก็ไม่มีเหมือนกันอะแต่ว่าส่วนตัวตัวของพี่ที่มีมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มี skin ก็ไปแลกได้นะครับนอนๆ อืม แล้วก็ เอ็ม สองสี่เก้า นะครับผม เอ็ม สองสี่เก้า มีหรือเปล่าวะ ดูแป๊บ เอ็ม สองสี่เก้า ไม่มีอีกแล้วครับน้องๆ โอ้โห โคตรจนนะ ก็อย่าลืมไปแลกกันด้วยนะครับผม เอ็ม สองสี่เก้า นะ นี่ฮะ เดี๋ยวมันจะมี ในหน้ากิจกรรมจะมีให้ให้แลกอยู่นะครับ เอ็ม สองสี่เก้า เอ ซี แปดสิบ เอ เค เนาะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ครับ map ใหม่มาเหมือนกัน map สงกรานต์งานวัด Free Fire นะครับน้องๆ ก็สามารถไปเล่นกันได้นะ อันนี้จะเป็นในโหมด Craft Land นะครับ อ่ะสำหรับวิธีการได้รับผลึกคริสตัลหรือว่าเศษผลึกคริสตัลเนี่ยนะครับ ก็ดูให้จบคลิปแล้วกันเนาะ เราจะได้รับเศษผลึกคริสตัลตอนที่เราเล่นจบเกมแล้วเท่านั้นนะฮะ เออ เล่นในโหมดโดดร่มก็ได้ เล่นในโหมดหมาป่าเดียวดายก็ได้นะครับ ยกเว้นโหมดสร้างห้องแล้วก็โหมด อ่าโซนฟรีสไตล์จะไม่ได้นะครับนะ แล้วก็เก็บสะสมเศษผลึกคริสตัลครบ ก็เอามาแลกเป็นผลึกคริสตัลหนึ่งลูกนะครับน้องๆ แล้วก็เอามาแลกแฟชั่นพวกนี้ได้ถาวรเลยนะครับ กิจกรรมจะเริ่มวันพรุ่งนี้นะครับน้องๆนะ เออ พี่ยังไม่มีภาพไม่มีอะไรมาให้ดูหรอก แต่ว่ากิจกรรมตามที่ Free Fire อัปเดตก็คือวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับน้องๆก็สามารถไปเริ่มทำภารกิจกันได้นะ ยี่สิบเก้า ก็น่าจะเป็นวันเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะมั้งน้องๆ ใช่ไหมเออเดี๋ยววันนี้ ยี่สิบแปด พรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า วันศุกร์สิ ก็สามารถไปทำภารกิจกันได้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าไม่อยากพลาดกิจกรรมการแจกของฟรีต่างๆของ Free Fire นะครับ กดติดตามไว้ได้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ